อกช้อปปิ้งได้ทุกรายการที่อยู่ในคลังวัสดุของ BuiltInStudio นะครับสมมุติว่าผมจะทดลองนะทำเป็นใบสเปคให้ดูหน่อยครับ ก่อนที่เราจะออกใบสเปคเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องรู้ว่าโครงการอะไรนะครับแล้วก็ดีไซเนอร์คนไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็เลยจำเป็นที่ต้องกรอกนะครับว่าที่อยู่โครงการเพื่อให้ใบสเปคเนี่ยมันมีข้อมูลครบถ้วนนะครับตอนนี้เราก็ใส่ที่อยู่ของโครงการไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นเขียนว่าปุ่ม spec sheet นะฮะกดปุ่ม spec sheet เข้าไปเลยครับพอกดปุ่ม spec sheet ไปปั๊บมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับนี่เห็นไหมฮะในนี้มันก็จะบอกรหัสสินค้าอะไรรายการอะไรผู้จัดจำหน่ายนะฮะหมวดหมู่อะไรแล้วก็มีรูปภาพแนบประกอบเพื่อที่จะทำให้การทำงานของไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ผู้รับเหมาหรือเจ้าของบ้านเข้าใจเป็นภาพเดียวกันการที่จะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับและนี่แหละครับนี่คือแนวทางในการทำงานของสตูดิโอ ทีนี้ ในวัสดุตกแต่งต่างๆนะฮะของพาเทียเนี่ยเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักนะครับพอเดินเข้ามาส่วนแรกที่ตะกี้เดินเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีพวกอุปกรณ์ชุดครัวแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตู้เสื้อผ้าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอเดินถัดเข้ามาในโซนที่เป็นผนังโชว์เนี่ยเราจะมีตรงนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ยตรงนี้
เป็นแผ่น MCM ค่ะเป็นแผ่นแบบ ที่ใช้ตกแต่งเกี่ยวกับผนังพื้นผิวอย่างเงี้ยค่ะ
มันทำมาจากอะไรอธิบายคุณสมบัตินิดนึง
ค่ะ
ให้กับดีไซเนอร์ที่สนใจนะเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ได้นะมาเห็นแบบนี้ต้องบอกทุกคนอย่างนี้อย่างวัสดุแบบนี้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าเป็นสมัยก่อนอยากจะตกแต่งแบบนี้ทำยังไง
ค่ะ
จะต้องใช้หินทรายนะครับเอามาเลื่อยเลื่อยให้เกิดร่องร่องร่องแล้วเอาสิ่วมากระแทกเขาเรียกหินกระแทกหน้าจนกระทั่งออกมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
texture แบบนี้ ข้อดีก็คือคุณได้หินจริงนะฮะแต่คุณดูแลโคตรยากเลยผมบอกเลยนะผมเคยสเปคใช้ที่โรงแรมหนึ่งนะครับมันเป็นเชื้อราง่ายถ้าเกิดใช้ outdoor มันก็เลยเกิดนวัตกรรมการผลิตตัว material ใหม่ๆขึ้นมาโดยการใช้ดินเหนียวใช่ไหม
ถูกค่ะเป็น
อธิบายนิดนึงว่าตัวนี้มันทำมาจากอะไรและคุณสมบัติมันเป็นยังไง
ค่ะ
ดียังไงครับ
ก็คือตัวนี้ทำมาจากดินเหนียวนะคะที่ ทำเป็นรูปทรงรูปแบบต่างๆเป็นแบบดีไซน์ต่างๆพื้นผิว
แบบนี้
ต่างๆให้เลือกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อดีก็คือคงทนแข็งแรงค่ะแล้วก็ สามารถใช้ภายนอกได้ค่ะภายในก็ได้ด้วยก็ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เรื่องการเหนี่ยวนำเขาเรียกอะไรนะการนำไฟก็ไม่มีเหมือนกันค่ะก็คือปลอดภัย
ผมถามแทนเจ้าของเลยนะพอดีเมื่อวานนี้มีเจ้าของมาเยี่ยมชม มันจะใช้งานได้นานแค่ไหนอ่ะ
ใช้นานได้นานแค่ไหนใช่ไหมคะก็ตลอดอายุการใช้งานคือรับประกันใช่ค่ะ
รับ